เด้อจ้า มื้อนี้ยายแววสิพามาแกงไตปลา ปลาทูปิ้งจ้ะ ปลาทูปิ้ง ปลาทูอบ แต่เพิ่นนึ่งมาแล้วจ้ะ ซื้อปลาทูแบบเพิ่นนึ่งมาแล้ว โตบักใหญ่พี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บนี่ ของยายแววสิใส่มันฝรั่งนำเด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ บ่มีสูตรตายตัว มักผักอันใดก็ใส่อันนั้นจ้ะ มีมันฝรั่ง มีฟักทอง มีหน่อไม้ต้มจืดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือกับถั่วฝักยาวจ้ะ มาเด้อค่ะ แกงไตปลานำยายแวว สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง มักผักใดก็ผักนั่นละ ก็ใส่อันนั้นละ แล้วแต่ผู้มัก น้ำเดือดแล้วมาแกงไตปลานำยายแวว น้ำเดือดแล้วยายแววจะใส่พริกแกงนะจ้ะ พริกแกงยายแววนี่ก็จะมีพริกแกงทั่วไปจ้ะตำเอง มีข่าตะไคร้ หอมแดง หอมขาว กะปิ เกลือ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ จะมีเพิ่มมาคือใส่กะปิกับพริกไทยดำจ้ะ พริกไทยดำตำแล้วก็ใส่ขมิ้นน้ำ เพิ่มขมิ้นลงไปเลย แกงเดือดเราจะใส่พริกแกงละลายแล้วจ้ะใส่พริกแกงแล้วยายแววจะใส่ไตปลาเนี่ยจ้ะ ไตปลานี่ยายแววมาต้มก่อน แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ กรองกันนะ ไตปลาทูค่ะ หม้อนี่ยายแววใส่สองขวดเด้อพี่น้อง แกงหม้อใหญ่ยายแววใส่พริกไทยดำไปน้ำ ตำใส่กับน้ำพริก มันจะได้ความเผ็ดร้อน ผักยายแววจะใส่ฟักทองก่อนจ้ะ เปื่อยยาก ใส่ลงไปเลย รอจากแป๊บนึงนะคะ ใส่ฟักทองแล้วยายแววจะใส่มันฝรั่งจ้ะ ผู้ใดชอบผักอันใดก็ใส่ได้เลยค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ เรื่องผักนี่ก็ได้ น้ำแกงเดือดแล้วยายแววจะใส่หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วเนาะ นี่แกงหม้อใหญ่มากเลย ปรุงรสเลยจ้ะ ใส่ขนอลงไปก่อนนึง โอ้ยอากาศร้อนพี่น้องจ้า ใส่ชูรส ใส่ผงชูรสหรือว่าผงนัว เดี๋ยวเราจะบ่ใส่อ่าเครื่องปรุงแบบเป็นเกลือเป็นหยังเที่ยวเด้อจ้าเพราะว่าไตปลาน่ะรสเค็มอยู่แล้วจะใส่น้ำมะขามน้อยนึงจ้ะเพื่อตัด ตัดเค็มนะคะ น้ำมะขามหนึ่งช้อนน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนค่ะ เพื่อให้รส เพื่อให้รสกลมกล่อม รอหม้อเดือดจ้ะ หม้อเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ปลาทูลงไปจ้ะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ <coughs> โอ้ย รอน้ำมันเดือดจะจัดอีกรอบนึงนะจ๊ะเดือดจัดเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือกับมะทั่วลงไปเลยจ้ะ ที่น้ำดำๆเหลืองๆนี่คือเอ่อพริกไทยดำกับขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเยอะหน่อยนึงเพราะว่าเอาไว้กินกับขนมเส้นนะพี่น้อง เดี๋ยวจะต้มขนมเส้นที่ เอฟ ซี ยายแววฝากมาให้จ้ะ เอฟ ซี ยายแววฝากมาให้แต่สิงคโปร์ ค่อยเหนียวนุ่มดี กินกับแกงไตปลาอร่อยมาก ผักสุกแล้วมะเขือสุกแล้วจะใส่สุดท้ายจ้ะใบมะกรูด แซ่บแน่นอนค่ะ สูตรนี้ เรียบร้อยแล้ว ปลาทูชิ้นใหญ่ๆ สวัสดีค่ะมากิน ขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาน้ำยาแววจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ให้ยายจับ ต้มขนมเส้นบ้างด้วย ขนมเส้นเหนียวบ่เหนียวนี่ เก็บไม่ได้กินนะเนี่ย แล้วโพด ฟักทองมันอลู ไข่ต้มพร้อมค่ะ วันนี้น้องไอจีไม่ได้มาเนาะวันเสาร์ ไปเชียงรายกับพ่อเขา ขอบีบมือจากกำนะครับ ผักนี่หมักแตงค่ะ ต่อ ต่อพี่น้อง มาเด้อค่ะกินน้ำกัน อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ สตอมื้อนี่สตอเจ้านี่กรอบดี มันสดมันใหม่ สุเทียไปซื้อนี่โอ้โห ในตู้เย็นหลายมื้อเลยยังแซ่บอยู่
นี่เป็นมันฝรั่งจ้ะ ขอเน้นกินเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่มีหมู่เว้า กินข้าวแลงดึกแล้วมื้อนี้ ทุ่มครึ่ง มาดึกแล้วค่ะ นอกนั้นเขากินกันหมดละ อืม ไข่ปลาทูพี่น้อง มีสองตัวปลาทูไข่ ยายแววโชคดี แตงหวานนิดนึง คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย